ริจาคจากประชาชนเลยพี่อันนี้จริง ผมว่ามันเป็นอะไรที่ ทำไมอ่ะทำไม ทำไมมันเหมือนกับว่า รัฐบาลรอ สิ่งเหล่านี้บ่อยมากเลยเหรอคือทำไมทำไมจะต้องต้องมีแบบคนนำร่องจิตคือทำไมตอนนี้ทุกคนอย่างผมก็กับน้องลีก็บริจาคไอ้ อะไรนะไอ้ที่เป็นเฟสชิล แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามหาชุดแล้วก็ไปบริจาคตามโรงพยาบาลคำถามคือทำไมมันไม่ใช่หน้าที่รัฐบาลต้องหาเหรอวะ มันเป็นหน้าที่ดาราเหรอ อันนี้งง คือเป็นหน้าที่ของคนที่มีจิต กุศลต้องทำให้เหรอ ไม่ใช่หน้าที่รัฐบาลเหรอวะ แล้วทำไมงบประมาณตั้งเยอะตั้งแยะ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำไม่ได้อันนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ได้ว่าแต่แค่งง นึกออกปะ ทำไมทำไมไม่เตรียมให้พอทำไมไม่หาได้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเรายังหาได้เลย เรายังถ้าเราบอกว่าหาไม่ได้หรือไม่มีตังค์อย่างแรกมึงมีตังค์เยอะกว่ากูแน่ๆ อันนี้ชัวร์ สองหาไม่ได้ น้องลียังหาเลยน้องลีไปเสิร์ชหาได้ ให้เลขาช่วยหาสมมติ หรือหาเองไม่รู้แต่คือ พวกเราเป็นดาราเรายังหาได้เลยคุณเป็นรัฐบาลแม่งหาไม่ได้ได้ไงวะนี่คือ logic ที่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องให้ทุกอย่างแม่งมาจากการบริจาคเหรอวะ คือทุกคนต้องมานั่งบริจาคบริจาคบริจาคทุกเรื่องแม่งตั้งดำนะอะไรน้ำน้ำท่วมกูก็บริจาคน้ำไอ้นี่มีบริจาคแล้วคือ ทำไมอ่ะทำไม เงินเยอะแยะทำไมเอาไปทำอะไรหมดวะ ไม่เข้าใจตรงนี้จริงๆ